ปฏิสนธิประมาณวันไหนคะ ก่อนหน้านี้เวลามีคนมาถามกับพี่นัจจี้แบบนี้ก็คือคนที่ท้อง แล้วในช่วงเวลาเดียวกันนะคะมีความสัมพันธ์กับคนหลายคน ก็เลยไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อเด็กก็เลยอยากรู้วันปฏิสนธิ อันนั้นน่ะเข้าใจได้
แต่ก็ยังมีหลายคนนะคะที่ยังอยากรู้ว่าเอ๊ะมันวันไหนนะ โดยที่ไม่ได้ตามหาพ่อนะคะ ก็เลยอยากให้คุณฟังคลิปนี้ให้จบ เพราะว่ามันใช้ได้ตลอดชีวิตเลย เอาวงจรรอบประจำเดือนกับวันไข่ตกมาให้ดูนะคะ คุณจะได้เข้าใจมากขึ้น อันนี้เป็นของคนปกติเฉลี่ยนะ คือ ยี่สิบแปด วัน ด้วยการนับจากวันแรกของการมีประจำเดือนนะคะ นับไปเรื่อยๆจนถึงการมีประจำเดือนครั้งต่อไป คุณอาจจะมีสั้นหรือยาวกว่านี้ก็ได้นะ อันนี้ยกของคนปกติ โดยที่วันแรกของการมีประจำเดือนไข่ยังฟองเล็กอยู่เห็นไหมคะ ไม่ว่าคุณจะมีประจำเดือน สาม วัน ห้า วัน เจ็ด วันอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไข่มันก็จะมีการเจริญเติบโตของคุณอยู่ในรังไข่เนาะ ขนาดของไข่มันก็จะฟองใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่ะ จนถึงกลางรอบเดือนก็คือสมมุติคุณรอบประจำเดือน ยี่สิบแปด วันไข่คุณจะตกวันที่ สิบสี่ ของรอบเดือน ถ้าจิว่ายมาเจอกับไข่ตอนนี้ ก็จะปฏิสนธิกลายกลายเป็นตัวอ่อน แล้วก็เจริญเติบโตเป็นทารกในที่สุด ฉะนั้นวันปฏิสนธิก็คือช่วงเวลาใกล้เคียงกับวันไข่ตก เพราะว่าไข่มีอายุอยู่ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สมมติไข่ตกมาปุ๊บเนี่ยวันที่ สิบสี่ เนาะ แต่จิอาจจะยังว่ายไปไม่ถึงหรือยังไม่ได้ปฏิสนธิ มันอาจจะย้ายมาปฏิสนธิวันที่ สิบห้า ก็ได้ค่ะ เพราะไข่ยังมีอายุอยู่ ฉะนั้นมันก็คือเป็นช่วงเวลานี้แหละค่ะ ที่เป็นเวลาปฏิสนธิ แต่ในกรณีที่ไม่มีจิ ไอตัวเยื่อบุโพรงมดลูกที่มันหนาตัวขึ้นนะคะ เพื่อจะรองรับการฝังตัวของตัวอ่อนเนี่ย มันก็จะค่อยๆ ฝ่อลงฝ่อลงแล้วสุดท้ายมันก็จะสลายตัวกันออกมาเป็นเลือดประจำเดือนที่คุณเห็นเท่านั้นเอง ฉะนั้นอย่างคำถามนี้นะคะ เขาบอกประจำเดือนมาวันที่ หก มีนาเนาะ เราจะนับ หก มีนาเป็นวันแรกของการมีประจำเดือนก็คือ ตัวเลขหนึ่งสีแดงนี่คือ หก มีนานะคะ คุณก็นับไป หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เห็นไหม ช่วงเวลาไข่ตกก็คือวันที่ สิบแปด ไข่ตก สิบเก้า แล้วก็ช่วงเวลาไข่ตกอีกหนึ่งวันคือ ยี่สิบ ก็คือ สิบแปด ถึง ยี่สิบ มีนานะคะ เป็นช่วงเวลาที่ไข่ตกก็คือเป็นช่วงเวลาที่จะปฏิสนธินั่นแหละ อันนี้พูดในกรณีที่รอบประจำเดือน ยี่สิบแปด วันนะคะ แล้วก็เขาบอกว่ามีความสัมพันธ์จนถึงวันที่ สามสิบ มีนาเลย ก็คือตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า ของรอบเดือน ซึ่งถ้าคุณท้องอ่ะ คุณท้องมาตั้งแต่ช่วงไข่ตกคือตรงนี้แล้วค่ะ ที่เหลือตรงนี้คือทำเอามันแล้วนะ แล้วเขาไปตรวจวันที่ สาม เมษาซึ่งมันขึ้นรอบไซเคิลใหม่แล้ว สมมุติในกรณีที่เขารอบประจำเดือน ยี่สิบแปด วันนะ เพราะเขาบอกว่าวันที่ สาม เมษาขึ้นขีดเดียวประจำเดือนยังไม่มา อาจจะยังตรวจไม่เจอหรือยังไงก็แล้วแต่ เพราะจริงๆ ถ้าเกิดประจำเดือนคุณมาสม่ำเสมอนะคะ ประจำเดือนขาดวันเดียวจริงๆมันก็ตรวจเจอแล้วนะ ก็ถ้าถามวันปฏิสนธิก็ค่ะ ก็คือช่วงนี้ ฉะนั้นใครที่สงสัยวันปฏิสนธิอ่ะ คุณต้องหาวันไข่ตกให้เจอค่ะ เพราะว่ามันจริงๆจะว่าเป็นวันปฏิสนธิก็ได้ คือเป็นช่วงเวลาตรงนี้แหละ